น้อย น้อย เต่า น้อย เต่า น้อยอยู่ไหนคะ
อะไร จะร้องเพลงเต่าเหรอ เต่าเอ๋ยเต่า เต่ากาบกาบอีกแล้ว โอ้ย กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำใน ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปู เอาเพลงอื่นบ้างดิ เอาเพลงอื่นบ้าง เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามันมีสี่
ขา
สี่ตีนเดินมา อันนั้นเป็ดอีกละ มาเป็ดมาอะไรอีกล่ะ
เต่า
เต่าเอ๋ยเต่า
น้อย
โอ้น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย เอาเพลงอะไรต่อ
น้อย
เอาน้อยเหมือนเดิมอะ อะกาบกาบกาบ
เต่า
เต่าเอ้ย
น้อย
เออ เอาสักเพลงสิ ทำไม สนุกไหม ให้แม่ร้องเพลง เอาสักเพลงดิ
กุ๊กไก่
อะไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้อง แม่ก็เรียกมาคุ้ย
ยิง
ทำมาหากินตามภาษาไก่
หาย
เฮ้ย มา เอาเพลงอะไรต่อ
น้อย
อะน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
น้อย
เออน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
น้อย
เออน้อยเนี่ย เอาน้อยแล้ว น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย ออกกำลังกาย มาออกกำลังกาย ออกกำลังกาย แล้วมาออกกำลังกาย เอาเพลงอะไรต่อ
น้อย
โอ้น้อยน้อยนี่น้อยนี่ อะกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำใน
กุ๊กไก่กุ๊กไก่
เออกะไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูก
ตัวน้อยตัวน้อย
เออน้อย เอาสักเพลงสิ จะให้แม่มาร้องสี่ห้าเพลงรวมกันเป็นเพลงเดียวไม่ได้นะ
น้อย
เออน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย กาบกาบ เอาสักเพลง เอาเต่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 ามันมีสี่ เต้า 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 เฮ้ย เอาสักเพลงดิ
ไม่ขบวน
ฮะ เอาเพลงอะไรต่อ
น้อย
อ่ะ น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อย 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 น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อย เอาสักเพลงดิ เอาเพลงอะไรต่อ เพลงอะไรต่อ อ๋อ ไม่ น้อย น้อยนี่น้อยนี่ สนุกไหม เอา เออ น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อย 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 น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อย โอ้ย เอาเพลงอะไรต่อ พอยัง แม่เหนื่อยแล้วนะ เอาเต้นเข้าไป แม่เหนื่อยแล้ว เออ เหนื่อยแล้วเนี่ย ใช่ อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ชง
น้อย
อ่ะ พอละ